รถผมไม่แรงอ่ะ
ชิบหายละ
อุ๊ย
ชิบหายละ
อะไรครับ
ชิบหายละน้องมึงยกมือ น้องมึงยกมือไหวไหว ฮะ
คว่ำจนได้
คนอื่นเป็นไงบ้างอ่ะ
ตอนนี้เขากำลังสอบสวนกันอยู่ครับเสียกับ
อะไร อะไรนะครับ
เสียบีกับแครอทอะเขากำลังโดนสอบสวนกันอยู่
พี่เบส
ผมอยากให้คุณแบบกระจายตัวเลยนะตอนเนี้ยเพราะว่าเหมือนเขาจะสาวมาถึงตัวพวกเราอ่ะ
ต้องเปลี่ยนรหัสนะครับ
เขา <coughs> ใช่ใช่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวแยกย้ายก่อนเลยก็ได้เพราะว่า ยังไงมันไม่น่าจะจบง่ายกว่าคดีเนี้ยคิดว่านะ
ใช่
เดี๋ยวแยกย้ายเลยก็ได้นะ
ได้ครับแล้วเอาเงินไว้
โอเค เออเออเดี๋ยวเอาเงินแดงมาไว้กับพี่ก่อนก็ได้ เพราะว่าตอนไอ้แครอทมันออกมาจากคุกอ่ะแล้วมันหลุดปากพูดคำว่าเงินแดงอะไรสักอย่างอ่ะออกไปอ่ะ
ใช่ครับเขาก็โดนสอบสวนเนี่ยครับ
ใช่ใช่ใช่ โคตรสวยเลย โอ้โหเกือบ40,000เลยเหรอวะยัดขี้
มัน16อันนะเสียให้ผมมา แล้วเราไปไหนต่อมีให้ผมขายต่อปะล่ะ
อืมมีให้ขายต่ออยู่นะแต่คุณอยากขายต่อเหรอ
นี่ก็ได้ครับ
เนี่ยรถคันดำคันเนี้ยแต่ว่าตอนแรกที่ผมจะให้แยกย้ายอะเพราะว่าตำรวจเหมือนเขาจะลงพื้นที่ตรงเนี้ยเพราะเหมือนเขาจะมาตรวจอะไรไงแล้วทีเนี้ยผมเป็นห่วงของเนี่ยร้อยกว่าขวดอยู่เนี่ย ผมว่าจะมาเอาไปเนี่ย
ย้ายตลาดปะล่ะ
ใช่เนี่ยผมว่าจะย้ายเนี่ย
ย้ายดีกว่ามาดิ
เดี๋ยวคุณเอาขวดไปก่อนก็ได้เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดเอาขวดให้
ไม่ยอมระวังอะ
ต้องซื้อรถใหม่เอารถ
แล้วคนที่โดนจับนี่เป็นคนไหนครับ
ใช่ แครอทครับหัวส้มอ่ะหัวส้มกับเสีย
หัวส้มที่เคยอยู่ด้วยกันนะ
อ่าใช่ใช่หัวส้มที่เขาไปฟอกเงินตอนแรกอ่ะแล้วเขาก็โดนจับไปรอบนึงแล้วทีนี้เขาหลุดปากพูดเงินแดงออกมาเลยครับก็อย่างที่เห็นเลย โอเคครับขอบคุณมากเลย
ครับผม
เอ้ยชื่ออะไรกันอ่ะสองคนเนี่ย
ผม ผมโอ๊คครับ
ออกวันเลยเหรอ
เอ้ยคนนึงชื่ออะไร ไอ้คนนึงชื่ออะไร
แย่ละ
รถผมไม่แรงอ่ะ
ชิบหายละ
อุ๊ย
ชิบหายละ
อะไรครับ
ชิบหายละไอ้น้องมึงยกมือ
หัวเขียวอะหัวเขียวชื่ออะไรหัวเขียวอะ
ใครครับ
อ่าผมเนี่ยผมชื่อโอ๊ค
เราอะ แล้วใส่หมวกชื่ออะไร
ใครผมเหรอ
เออ
ชื่อนัดต่างหากเรา
โดนจับแน่
ชื่อสมโตครับ
ฮะ
สมโต
ผมโตเหรอ
ใช่
เอาดีๆนะ
ทำไมครับ
ทำไมเรื่องเป็นแบบ
อันนี้ให้ดูบัตรประชาชนไหม
ได้ครับดูได้ครับ
ได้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 เลยครับ
เออ รู้จักเออ รู้จักไอ้คนนั้นปะ แต่คนที่ไม่ชื่อไทยอะ ไทยไทยกูถามเลยรู้จักไทยไหม
ผมไม่ได้ยินนะเสียงวอมันดังอ่ะ
ไม่อะฮะ
เสียงฮอมันดังอ่ะ
เออ ไม่เมื่อกี้มันชนกูไง ประเด็นอะแล้วมันบอกว่าชื่อไทยอะ
อ๋อ
เอาดีนะกูตามล่ามึงอยู่นะ
เอาจริงๆนะตอนมีหูฟังกูก็หลับนะ
ไอ้ไทยอะ
ครับผมไม่รู้จักจริงครับ
ไม่ได้อายครับ
ผมรู้จักผมให้ความร่วมมือแน่นอนครับ
ไอ้บลูทูธมึงอะ
มึงพูดเหมือนเชิงตำรวจมึงเป็นตำรวจปะเนี่ย
ผมไม่ได้เป็น
หมวกขาวได้หมวกขาวชื่ออะไรหมวกขาวอะ
เนี่ย
ชื่อวิลลี่อะ
เนี่ยขอดูหน่อย
เท่าไหร่
มันบอกว่ามันชอบอยู่กะลาดนี้เหรอ
ดูบัตรประชาชนหน่อย
นี่คือพวกพี่เป็นตำรวจเหรอวะเนี่ย
อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ
ฮะ ตำรวจหาแล้วได้เป็นอยู่แกงส้ม
เป็นอะไรนะครับ
มันชนไหนคนที่ใช้อะแล้วไอ้เมื่อกี้เนี่ยอะไรมีปัญหาอะไรเมื่อกี้หัวร้อนอะไร
ก็ผมถามดีๆเขาบอกเร็วๆดิเร็วๆดิ
เท่าไหร่
เอาก็บอกว่าเร็วๆ
ไม่ใช่
ก็แค่ส่งมา
ผมผู้เล่นใหม่ก็ใจเย็นดีครับ
ก็แพง
ผู้เล่นอะไรล่ะไม่มีผู้เล่น
แต่ผมเพิ่งเข้าอ่ะ
เออเป็นประชาชนใหม่ใช่ไหม
ไป Roleplay
ใช่ผมประชาชนใหม่
แล้วมึงรู้จักกันไหมไอ้แครอทอะรู้จักไหมที่เห็นพูดเรื่องไอ้แครอทอะ
ใคร แค่หลอดไหน
ใครพูดเมื่อกี้ใครพูดอะ
มันก็สีม่วง
ใครพูด
ไอ้กูถามเนี่ยใครพูดเมื่อกี้แครอทแครอทอะไอ้โป้งนี่ไหม
บ้านู่นผมเดินไปนู่นมานู่นผมเดินไปเบิกรถนู่นโทรหาไอ้นี่ลูกพี่ผม
ไม่ได้เขียว สีเขียวนีออน
บิ๊ก
บิ๊กชื่ออะไรบิ๊กอะบิ๊กอะ
เกิน
บิ๊กก็ชื่อบิ๊กไงครับ
เออ
นี่สายตำรวจปะเนี่ยไอ้เนี่ย
ใครหมวกคนใส่หมวกอะ
มึงอะ
เขียว
เป็นสายตำรวจปะเนี่ย
ใช่ใช่
มันนะตำรวจ
เขียวปี๊ดเขียว
มันพยายามจะบอกว่า
ฮะ
ผมมาสายตำรวจ
มึงสายตำรวจ
มันพยายามจะบอกว่ามันเนี่ยอยู่แก๊ง
ใช่
เอาไอ้ที่นี่คบไม่ได้แล้วว่ะเฮ้ย เอาไงวะ มึงเอาจริงๆมึงสายตำรวจแล้วเนี่ย
ใช่
โอ้
มึงเป็นสายตำรวจเหรอ
เมื่อไหร่จะ
ถ้าผมเป็นสายตำรวจผมจะพูดเหรอ
เรามา
มึงพูดไงว่ามึงไม่ใช่เมื่อกี้กูถามว่ามึงสายตำรวจใช่ไหมมึงบอกว่าใช่
อ้าวแล้วให้ผมตอบอะไรอะ
นอนเลยอันดับแรกเลย
ตอบไม่ใช่เดี๋ยวก็ไอ้นู่นตอบเลยก็ตอบใช่ไง
อ๋อเหรอ
ใช่
แล้ว
ปวดแขนขาไม่อยากมีแล้ว
เคยจบชีวิตแบบสั้นๆไหม
ใจเย็นนะครับใจเย็น
ไม่อะ
มา
ใจเย็นนะครับ
นะ
ไม่เอาเดี๋ยวมัน
ใจเย็นครับใจเย็น
เป็นแผลเบอร์
ถามดีๆเนี่ย กูถามว่ามึงใช่สายตำรวจไหมกูไม่ใช่ชอบตำรวจนะเว้ย
ก็บอกไม่ใช่ก็ไม่ใช่
แล้วเมื่อกี้บอกว่าใช่
อ้าว
เฮ้ยอย่ากลางด้วยหนุ่มนายอยู่เนี่ยตอบให้ตอบตรงๆไม่ได้จะขู่อะไรแค่บอกว่าอยากรู้ว่าชื่ออะไรแค่นั้นแหละ รู้ประชาชนใหม่ก็ต้องเรียนรู้ดิวะใช่ไหม
ก็เรียนรู้แล้วไงผมก็ไม่เคยเจอคนพูดอย่างนี้ใส่นะ
มีอะไรก็ถามอ่ะ อ่ะมึงแล้วมึงเคยเจอแบบไหนอ่ะ
เฮ้ย
ก็เขาพูดดีๆไงก็
อ่ะ
ให้ผมมายังไงผมก็ให้อย่างนั้นอะ
อ่า ให้มายังไงให้มาอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่
อันนี้มึงพูดแล้วนะให้มาให้มาให้มาอย่างนั้นอ่ะ
ใช่เขาพูดดีผมก็พูดดีกลับพูดรุนแรงใส่ผมผมก็พูดรุนแรงกลับ
อ๋อ อันนี้คือพูดแล้วนะว่าจะให้พูดรุนแรงจะให้ทำแบบรุนแรงก็รุนแรงกลับใช่ไหม
อ้าวผมพูดดี
อ่าแล้วมึงคิดว่าหมัดกับปืนอันไหนสู้ได้ก่อน
ๆแล้วทำไมผมต้องสู้อ่ะ
อืมกูถามเนี่ยว่าหมัดกับปืนอันไหนสู้ได้
ไม่รู้
มึงคิดว่าอันไหนสู้ได้อ่ะ
ไม่รู้
มึงถามเนี่ยกูถามมึงเนี่ยว่าอันไหนสู้ได้
ไม่รู้ไงครับ
ไม่รู้ใช่ไหม
ใช่
เออไม่รู้ก็แค่ให้ความร่วมมือนั่นแหละ
อ้าวแล้วผมไม่ให้ความร่วมมือยังไง
แกพูดตรงๆเนี่ยมึงยากตรงไหนวะไอ้มึงจะพูดซับซ้อนกูถามว่ามึงเป็นสายตำรวจมึงก็พูดวกวนไปมึงว่าไม่ใช่เอ้ยใช่ครับใช่ครับกูจะพูดทำไมอ่ะ
แล้วผมเหมือนสายตำรวจอ่ะ
กูถามมึงเนี่ยมึงเป็นมาล่ะ
ไม่เป็น
เออ
ถ้าเป็นป่านนี้ผมก็ล็อกเขาไปแล้ว
คุณปวดหัวยิงกับประชาชนใหม่เนี่ยอันนี้มึงแบบประชาชนใหม่จริงไหมเนี่ย
อ้าว จริง
อ่าไม่ใช่สายตำรวจจริงนะถ้ามึงสายตำรวจกูยิงนะกูไม่ชอบนะเว้ย
จะให้จะไม่เป็นก็คือไม่เป็น
ก็กูถามย้ำเดี๋ยวมึงใช่สายตำรวจแล้วมึงไม่ใช่มึงก็บอกว่าไม่ใช่เออนั่นแหละกูไม่ชอบตำรวจมึงเข้าใจไหม
ไม่เป็นไง ไม่ชอบเหมือนกัน
เออ นั่นแหละทำไมมึงไม่ชอบมันอ่ะมีอะไรอ่ะ ไม่ทำอะไรให้มึงอ่ะ
อะไร
มึงทำอะไรให้มึงตำรวจอ่ะไม่ชอบมันอ่ะ
ไม่รู้มัน เห็นไม่ชอบก็เลยไม่ชอบตาม
ไอ้นี่แปลกๆเว้ยเฮ้ย สองคนขยายความดิโอ้ โอ้มึงเข้าใจไหมเออมึงไม่ชอบอะไรพวกตำรวจอะไรมึงวะนะไอ้อะไรนะเออเราชื่ออะไรนะบิลลี่ใช่ไหม
บิลลี่ครับใช่
เออทำไมไม่ชอบตำรวจวะ
เอาครับแค่ไม่ชอบเฉยๆ ไม่มีอะไร
เออเนี่ยนะมันบอกว่าเมื่อกี้มันเป็นสายเนี่ยเชื่อไหมนะ เชื่อไหมมันทรงสายไหมเมื่อกี้มันบอกว่าใช่ใช่เต็มปากเลยเนี่ย
เขาบอกว่าเขา ไม่พี่เขาบอกเขาไม่มีแก๊งใช่ไหม
เออ
ถ้าสมมติว่าผมไม่ชอบตำรวจแล้วเขาเป็นสายตำรวจผมโดนจับเพราะเขาเล่นเขาดิ
อ่าเออดีดีดีฝากดูมาด้วยไอเนี่ยเป็นสายจริงนะระวังนะมึง
อืม
เฮ้ยพี่สมไม่สายหรอกพี่ เขาคุยกับผมดิ
หึ
เพราะอะไร
ไม่แน่นะคนอย่างเนี้ยละทำเรื่อยๆทำไก่ทำซื่อทำเป็นกวนๆใส่ทำตัวเหมือนโจรหลังๆมาเปิดตัวใส่ห้อยปงห้อยป้ายมาเออ
ขอให้เป็นสายตำรวจต้องกลัวด้วยเหรอพี่เราไม่ได้ทำอะไรผิด
อืม
เห็นเขาบอกตำรวจเงินดีไหมอ่ะ
อืมพูดไปกูชอบมากเลยกูชอบมากเลย
อะไร เงินดีอะไร
อะไร
เออสัตว์จี้แม่งคืนนี้
อะไรล่ะเงินดีอะไรล่ะ
อะไรผมคุยกับบิลลี่
คือกูไม่ไหวแล้วว่ะเอาไงดีวะ
เออพี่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 ใจเย็น
หึ
เจ็บใจเย็นจะทำอะไร
พี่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  ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพี่ไม่เอาไม่เอา
มันชื่ออะไรโป้มึงจำไหม
สมโส
เออ เออเออไว้เจอกันละ
ครับ
ไม่มีอะไร
ขอบคุณมากครับ
ครับไว้เจอกันครับครับครับ ไปโป้ขึ้น
โชคดีมีชัยครับ
มีใช่เหมือนกันครับ